Let me talk to you. ดูคลิป <POS> จบแล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวิธีการก็คือเข้าไปที่ช่องหนีเนื้อสตูดิโอกดติดตามสีแดงกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพียงเท่านี้ก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากันแล้วนะคะบ๊ายบาย